โอ้ย เลิกเรียนแล้วครับมื้อนี้หนาวแฮงจ้าห้าองศา เดี๋ยวแม่จะเทน้ำลงนะ เอาจักรยานออกไปเร็ว เออ แล้วขี่ออกมา อย่าเพิ่งดึงน้อง สวัสดีจ้า หลังจากไปส่งโกกิที่โรงเรียนแต่เช้ามาเนาะจ้า อากาศก็หนาวหนาวเด้มื้อนี้ แต่ว่าแม่โกกิก็สิมาฉีดน้ำล้างหน้าบ้านทำความสะอาดเนาะ ฝุ่นมันหลายแรงจ้า ก็ตั้งแต่ซื้อบ้านหลังนี้มาได้สามปีก็จะเป็นครั้งแรกนี่ล่ะจ้าที่ทำความสะอาดคัก ก็เอามาฉีดน้ำล้างฝุ่นล้างหยากไย่เนาะจ้า ข้างนอกฝุ่นหลายหลาย แม่โกกิก็เป็นคนที่แบบทำความสะอาดบ้านอิหยังบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะจ้า ก็พยายามอยากเรียนรู้อยากเฮ็ดให้เป็นอยู่ดอกจ้า ก็เพิ่งจะมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวตอนได้บ้านหลังนี้แหละ ตอนคลอดโกกิเนาะ ก็อยากหัดเฮ็ดงานบ้านงานเรือนให้มันดูดีให้มันสะอาดสะอ้านคือเพิ่นอยู่ดอกจ้า แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันก็เฮ็ดบ่สะอาดบ่เรียบร้อยคือเพิ่น เฮ็ดแบบบ่เนียบแหมจ้า เฮ็ดพอถูถูไถไถได้อยู่ มื้อนี้ก็คือกันล่ะจ้า แม่โกกิก็มารื้อบ้านขนของเล่นโกกิขึ้นไปไว้ข้างบน จัดการถูพื้นถูหยัง ดูดฝุ่นจ้า ก็พยายามเฮ็ดให้มันสวยเท่าที่สวยได้นั่นล่ะจ้า แม่โกกิก็ตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นนี่ก็เฮ็ดให้ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากเลยจ้า ชีวิตแม่บ้านญี่ปุ่นสอนให้เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง มีระเบียบ แล้วก็มีคุณภาพหลายหลายอย่างจ้า เฮ็ดให้เราแบบว่าได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราบ่เคยเฮ็ดแล้วก็บ่เคยอดทน แต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่นนี่ใช้ความอดทนเยอะมากมากจ้า เท่าที่แม่โกกิ <laughs> เรียนรู้มานี่ก็คืออดทนทุกสิ่งทุกอย่างจ้า ยิ่งตอนนี้แม่โกกิก็อยู่กับลูกแค่สามคนจ้า พ่อบ้านก็บ่ค่อยได้อยู่นำปานใด เพิ่นก็งานยุ่งเนาะ แต่ก็เข้าใจกันเอาจ้า แต่บางครั้งแม่โกกิก็มีนอยอยู่จักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยัง ก็มาเข้าเรื่องทำความสะอาดต่อจ้า เบิ่งนะจ้าฝุ่นหลายหลาย ทำความสะอาดหม้องนี้นั่นแฮ่งบ่ค่อยได้ปัดบ่ค่อยได้ถูปานใดจ้า ดำปื้อปื้ออยู่ มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดแบบทุกซอกทุกมุมเฮ็ดให้มันสะอาดเรียบร้อยจ้า เพราะว่าจะปีใหม่แล้วเนาะ ต้อนรับปีใหม่ก็อยากเฮ็ดบ้านให้มันสะอาดสะอ้านแหน่จักหน่อยจ้า ก็มาขัดขัดถูถูตามที่เห็นเลยล่ะจ้า ก็ส่วนมากก็ยุ่งยากนำเรื่องลูก ก็เลยบ่ค่อยได้ทำความสะอาดปานใด ก็เห็นผ่านผ่านตาก็ทำความสะอาดไปนำแหน่ แต่ก็บ่ได้เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ปานใดจ้า ก็ถือว่าบ่ได้ปล่อยให้สกปรกปานใดดอก ตามที่เห็นเลยจ้า แม่โกกิก็ขัดขัดถูถู บ่เคยได้ถูชักโครกถูอิหยัง มาอยู่นี่ได้เฮ็ดทุกอย่างเลยจ้า เสร็จแล้วก็มาต่อที่งานครัวจ้า มาถูพื้นดูดฝุ่นตรงนี้ เศษอาหารมันก็จะหลายแหน่จักหน่อย แต่ว่าหม้องนี้แม่โกกิเฮ็ดดู๋อยู่จ้า เพราะว่าโนซุมิเพิ่นมักคลานเข้ามาแล้วเห็นหยังเพิ่นก็สิมาหยิบกินแหมจ้า แม่โกกิก็เลยทำความสะอาดบ่อยแหน่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เอาผ้ามาปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็สิเอาไปตากไว้ข้างนอกจ้า แต่ว่าก็สิล้างเครื่องก่อนจ้า เพราะว่ามันเป็นผ้าเช็ดเท้าเนาะ ยามซักให้ลูกแล้วมันจั่งบ่คันบ่คายบ่แสบบ่หยังแหมจ้า ก็ ก็เลยล้าง ล้างถัง ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งจ้ะที่เพิ่นแนะนำมาแต่กี้เนาะ ก็โดนแหน่แล้วล่ะที่แม่โกกิเฮ็ดคลิปนี้ มื้อนี้แดดก็ดีแหน่ก็เลยคิดอยากซักผ้าเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ รอบเช้าก็เฮ็ดจัดการไปแล้วล่ะจ้า ตากผ้าแล้วรอบหนึ่ง รอบนี้ก็มาซักผ้าเช็ดเท้า เป็นพรมเช็ดเท้าเนาะจ้า เป็นพรม อั่น ปูในห้องน้ำ ก็สิพากย์หลายแหน่จักหน่อยจ้าคลิปนี้ เด็กน้อยบ่ทันได้ตื่นแหมจ้า ก็เลยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พลางๆไปรอโนซุมิตื่นขึ้นเนาะ
ว่าแม่นเฮ็ดหยังนอนเล่นนอนกินนม แม่ทำกับข้าวพอดี รอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ ทำอะไร ผู้ใดพาเฮ็ดเป่าน้ำลงไป โอ้ย ขี้ดื้อเนาะเนาะเนาะมีจังเนาะ พอแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งกินข้าวก่อน กินข้าวเสร็จ เดี๋ยวแม่จะไปทำงานบ้านต่อ หนูก็หนูก็เดินกวนแม่ได้เลย จะได้มีอะไรทำกับแม่เหมือนกัน ช่วยกวน เรียนแล้วครับมื้อนี้หนาวแฮงจ้ะห้าองศา โกกิเหี่ยวเหี่ยอยู่อยู่โรงเรียนได้เปลี่ยนกางเกงให้ เลิกเรียนมากับขนของออกจากกระเป๋าไว้ให้แม่จ้ะ จะใส่หมวกเหรอ ไหนมีอะไรบ้างวันนี้ โน้ตเขียนว่าอะไรบ้าง ห่อเสียผ้า เปียกหมดเลย แม่หันหน้ามาเบิ่งอีกทีเบิ่งโกกิเพิ่นต่อจ้ะ คือเก่งแท้ โกจังทำไมเก่งจังเลยลูกโทษนะ แม่บ่ได้ต่อนำเด้อจ้ะเพิ่นต่อเองเบิดเลย สุดยอดเลยอ่ะ ต่อไปได้แบบไหนทีนี้ ความคิดสร้างสรรค์อีหลีบ่ได้ตั้งกล้องตอนเพิ่นถ่าย เอ้ยตอนเพิ่นต่อเนาะจ้ะ อันอันนี้มันเบิดเพิ่นก็เอาตัวนี้มาต่อแทนเอาบ่เนี่ย โอ้ฉลาดตัวนี้เดี๋ยวแม่ไปหามาให้อีกนะ รอแป๊บนึงนะ ป้าต้องคิดได้วะแต่แม่ยังคิดบ่ได้เลย อะไรลูกอะไรแป๊บนึงค่ะเอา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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะหัวร้อนแล้วนี่ ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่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 เอามามามา นี่นี่นี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่นี่เอานี่ไงนี่ไง อ่ะอ่ะอ่ะได้แล้วได้แล้วไม่ไม่หัวร้อนลูกไม่หัวร้อน หนูก็แค่แรงเยอะเกินไปเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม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 ่ นี่นี่นี่เอาใหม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 ่อ่ะนี่นี่นี่อ่ะอ่ะได้แล้วได้แล้ว อ่ะโกกิคุงโกจัง ได้แล้วนั่นได้แล้วนั่นเพิ่มอีกอันนึงนะหนูจะทำแบบไหนเมื่อกี้เนี่ยทำให้เสร็จเลย อืม เพิ่มอันนี้อีกเหรออ่ะอ่ะเพิ่มให้นะเพิ่มให้อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเค อืมอืม ว้าวอ๋อจะต่อเป็นบ้านเหรอโรงรถ อืม อ่ะอ่ะกดให้กดให้โอ้กดให้แน่นๆอ้าว ป๊าดต่อเป็นโรงรถปะเนี่ย เอาซองมาเอาจ้าเอ๋ <laughs> เอารถเข้าไปจอดสิ โอ้เป็นบ้านเนี่ยเอาเอารถเข้าไปจอดเร็ว เอารถไปจอดไว้เรียบร้อยแล้ว ไหนจะทำอะไรต่อทีนี้ โอ้ย จะทำบันไดขึ้นไปเหรอ โอ้เป็นสิเฮ็ดเป็นบันไดขึ้นบ้าน ทำเป็นสไลเดอร์เหรอลูก เก่งจังเลย ได้ไหม เอามานี่ เอามานี่แม่แม่บอกก็ได้ อ่าทำเองก็ได้ทั้งนั้น อ๋อ เออ อันนี้แหละทางนี้มันค่อยสูงเท่ากันนะ ว้าว ตบมือ ตบมือ โอ้โกกิเก่งนะลูกนะ ช่วงนี้เก่งขึ้นนะลูกนะ แต่ทำไมไม่พูดอ่ะ เก่งทุกอย่างแต่ไม่พูดอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวถึงเวลาก็คงจะพูดเอง มาดูแม่ทำกับข้าวเร็ว อืม อ่ะอ่ะดูดูดู อืม แม่จะเทน้ำลงนะ พอไหมอืม เดี๋ยวปล่อยให้มัน ร้อนก่อน หอมไหม <laughs> เอาจักรยานมาขี่มาเบิ่งพ่อ ขนมาอย่างคังอย่างแน่โกกิคุง ฮะ ขนมาแล้วเยอะแยะแม่ปิดไว้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันสุกก่อนค่อยมาดู อ่ะจักรยานออกไปแล้วนี่เนี่ยโกจัง โกจังเอาจักรยานออกไปแล้ว เร็วๆเนี่ยมันเกะกะนะเนี่ย มันไม่ใช่ที่จักรยานนะลูกนะเอาจักรยานออกไปเร็วเออ นั่นแหละขี่ออกมา ถอยออกมา ไปออกไปทีนี้ไปหาน้องโน่นไปหาที่รกๆโน่นน่ะ เออให้มันหกแต่หม่องเดียวอย่ามันหกมาหอดครัวอะไร แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่ง เดี๋ยวปรุงเพิ่มก่อนเนี่ยมันไม่อร่อยเลย มันร้อนมันร้อนลูก ระวังระวังแต่ละคนนี่โอ้ยมากดอะไรฮีเตอร์แม่นี่มันมั่วไปหมดแล้วเนี่ย หืม มีจังไม่ทำไม่ทำเบิงเบิงได้ยินแต่เสียงกดติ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 ดอยู่ เอาไปเอามากสิติดปากว่ามีจังโกจังเหรอได้พันแม่ก็ได้ ไปอาบน้ำนะอาบน้ำนะทีนี้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 กดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกก่อนหาที่ล็อก เออล็อกแล้วเอาเนี่ย
あ、柔らかい玉ねぎ。
พอคุกกี้บอกว่าน่าอร่อยมากๆเลยว่าสันโฮโฮอย่างเดียว
ね、そこはね、これ、どう好きだよ、これ。
เออรสสุกี้จะนายนะ
元気。
แม่คุกกี้บ่มักเนาะจ้า
美味しそう。
รอบนี้ก็สิเก่งแหน่จักหน่อยรอบว่างหันบ่ค่อยเก่งปานใด
肉じゃがね。
อืมรอบนี้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นน้ำก็น่าอร่อยแล้วว่าซั่น ใส่ใจเนาะ
はい。
ไปไปไป โกกิคุงโกจัง อย่าเพิ่งดึงน้อง ไปไปเดินเดิน จับแขนน้องจากใดเจ้าของเปล่ายางไปเดินไป เอาลองปล่อยมือสิ ไปเดิน ไปเดินเดินเดิน ไปเร็วเร็วเร็ว อืมมาเร็วเร็วเดินมา มา ใส่เสื้อผ้า เร็วๆเอามาใส่เนี่ย